สวัสดีครับ เดี๋ยววันวันนี้จะมาสรุปเนาะสรุปว่า เนี่ยระบบโซล่าเซลล์ hybrid off grid เนี่ยมันประหยัดเท่าไหร่นะครับ มันประหยัดค่าไฟลงไปเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปแล้วเพราะว่าผมใช้เวลาในการดูเนี่ยประมาณ สอง เดือนแล้วครับ ว่ามันสรุปแล้วมันประหยัดไฟลงไปได้เท่าไหร่โอเคถ้า ถ้าใครยังไม่เคยดูก็เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะว่า นี่ ตู้นี้คือ ตู้โซลาร์เซลล์ อ่า off grid hybrid นะชื่อรุ่น ห้า เค วี เอ แต่ความจริงคือในเนี้ยมีประสิทธิภาพของการทำงานอยู่ที่ สี่พัน วัตต์ ก็คือ สี่ กิโลวัตต์เท่านั้นไม่ใช่ ห้า เค ไม่ใช่ ห้า กิโลนะครับ อ่ะ ในวันนี้แดดค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมี แต่ก็ตรงนู้นเป็น โซลาร์เซลล์เนาะอยู่ข้างบน ก็ถ้าไม่ถ้าอยากเห็นก็ไปดูคลิปเก่าได้อ่าเดี๋ยวผมวันนี้มาเจาะจงเรื่องความถูกลดประหยัดลงเท่าไหร่ อ่ะก็อ่านี่ สี่พัน วัตต์นะครับนี่ตัวนี้ สี่พัน วัตต์ อ่าแล้วก็มีนี่คือเบเกอร์ เบเกอร์ตัวนี้ก็คือเบเกอร์ที่มาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ข้างนอกก็คือมาผ่านเบเกอร์ตัวนี้แล้วเข้า กล่อง นะครับแล้วก็ อันนี้คือเบเกอร์ไฟ เอ ซี ไฟเข้าคือไฟจากการไฟฟ้าวิ่งเข้ากล่อง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็คือก็ ไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าเข้าก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆอ่า แล้วก็นี่ก็คือเบเกอร์ออก ก็คือออกไฟออกจากจากเจ้าไฮบริดอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยออกไปเข้าโหลดหลักๆเข้าบ้านเข้ากล่อง กล่องใหญ่กล่องประจำบ้านครับ ก็เข้ากล่องไฟฟ้าครับ ก็ตอนนี้นี่ตอนนี้บอกว่าวันนี้คือไฟไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนะครับก็ output ค่อนข้างจะโอเคที่สองร้อยสามสิบโวลต์อ่า ใช้แบตเตอรี่เนี่ยกินแบตเตอรี่ไปเก้าแอมป์ระบบนี้จะดีคือว่ามันจะเอาพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยไปผสมกับแบตเตอรี่แล้วก็ จ่าย ไฟให้กับบ้านยังไม่บายพาสกรณีที่ กรณีที่คือเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ลมน้อยๆแดดน้อยๆเนี่ยมันก็จะมาช่วยได้ก็คือก็ยังไม่เอาไฟจากการไฟฟ้าอยู่ดีก็เอาไฟจากแบตไปก่อนจนกว่าแบตจะหมด โซลาร์เซลล์จะน้อยจัดๆมันถึงจะตัดไปเข้าไฟบ้านนะครับ ก็โหลดกินอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยวัตต์ นะเก้าร้อยวัตต์เกือบเกือบหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ มีอะไรบ้างในวันนี้นี่ นี่ โหลดจริงๆคือหนึ่ง หนึ่ง เก้าร้อย หนึ่งพันอ่านิดหน่อย ใช้ไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องโอเค นี่ จริงๆแล้วโซลาร์เซลล์ตอนนี้ทำได้แค่ห้าร้อยสิบเก้าวัตต์มันวัตต์ที่เหลือมันก็ไปเอาจากแบตเตอรี่มาช่วยผสมกันนะ โอเควันนี้มีอะไรบ้าง อืม วันนี้ก็คือปกติแล้วจะเปิดแอร์นะ แต่วันนี้ไม่ได้เปิดเพราะว่าแดดไม่ค่อยมี ก็ มีตู้เย็นหนึ่งตู้ทำงานอยู่ตลอด แล้วก็ตู้เย็นข้างบนบ้านครับ ไม่ได้ให้ดู แล้วก็ มีพัดลม นะครับ มีเปิดทีวี จอไม่แน่ใจแต่พวกทีวีรุ่นใหม่ไม่กินไฟแล้ว ก็มีพัดลมทีวี แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้ sleep mode ไปแล้ว ยังไม่ถือว่าเปิด แล้วก็ มีตู้แช่ นะครับ เนี่ย ตู้แช่เอ่อแช่ ตู้แช่แข็ง อืม หนึ่งตู้เปิดไว้ก็คือเป็นตู้ของลูกค้าแหละครับ ลูกค้ามาทำ อ่า แล้วก็ ตู้เย็น หนึ่งตู้ นี่แข็งโป๊ก ใช้งานได้ เปิดอยู่นะครับ เปิดอยู่ ลองเทสของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วงทำให้เราก็ไม่ต้องเสียเงินเนาะ เสียเงินในการเทสของเท่าไหร่ อ่า แล้วก็มี เอ่อ ตู้ฟื้นฟูแบตเตอรี่เนาะหนึ่งตู้ แล้วก็ตู้ชาร์จอีกหนึ่งตู้ ครับ ก็ตู้น้ำด้วย ตู้น้ำก็อีกหนึ่งตู้ รวมๆแล้ว ก็กินไฟประมาณ หนึ่งเค เนาะ เป็นไฟออนระบบเฉยๆ อ่า โอเค เดี๋ยวจะมา พูดคุยกันว่า สรุปแล้วนะ มันมันประหยัดลงไปได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มันมีอีกเรื่องนึงนะครับ คือผมก็ไม่รู้จะอธิบาย มันมันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ยังไง ให้มันเข้าใจได้ง่าย คือ คือหลังจากผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบนี้แล้วเนี่ย มันมีวันหนึ่งคือวันที่ผมก็ทำงานอยู่ข้างหน้าบ้านตรงเนี้ยนะ และทีนี้ ไฟฟ้ามันผ่า วันนั้นพายุไม่ค่อยก็ไม่เข้าแรงเท่าไหร่ คือฟ้ามันผ่า ผ่าที่ผมคิดว่านะ น่าจะผ่าประมาณแถวๆช่วงนี้ครับ ช่วงข้างบนข้างบน ช่วงแถวๆตัวตัวอาคารเนี่ยแหละ คือไฟมันผ่าปึ้งเลยนะ คือได้ยินแล้วว่ามันมันโดนเหล็กเราอะ ทีนี้ ผมก็นึกไปถึงไอ้เจ้าอินเวอร์เตอร์พังแล้วซะมั้ง คือคือผ่าปุ๊บ อะไรเกิดขึ้นสิ่งแรกเลยก็คือนี่ หลอดไฟ ข้างหน้าของผมอะนะ ทั้ง ทั้งสามหลอดเนี่ย คือมันพังทันทีเลย เสียทันทีเลย ทั้งที่ผมก็ปิดสวิตช์ นะครับ ก็คือ ปิดสวิตช์เจ้านี่ไว้แล้ว นี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไฟไปแล้วนะ คือปิดสวิตช์ไว้แล้ว ก็ฟ้าผ่าปึ้งไฟเส้นนี้พังเลย ไปไปหาหลอดพังเลย ทั้งที่ปิดสวิตช์แต่อันนี้ผมเข้าใจอยู่ เพราะว่า โซไอเรื่องของฟ้าผ่าเนี่ยเป็นไฟ high volt เนาะโวลต์มันสูงทำให้ มันสามารถกระโดดข้ามหน้าสัมผัสสวิตช์ได้ อ่า อันนี้ผมเข้าใจ อ่า แต่ทีนี้ คือ การทำงานเออณตอนนั้นอ่ะ พอฝ่าปึ้งปุ๊บทำให้ไฟไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยนะดับดับไปเลยดับเปี้ยงหายไปเลย หายไปพักใหญ่เลย แต่โซล่าเซลล์ไออินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย ที่ผมใช้เนี่ย อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย นะครับ มันยังทำงานอยู่แล้วก็ มันทำในโหมดนี้อยู่ด้วยก็คือยังยังใช้เป็นเอ่อ ยังเป็น off grid อยู่ยังไม่เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้านะแต่ทีนี้ พอมันผ่าเปี้ยงมาปุ๊บหน้าจอเอ๋อเลยครับขึ้นสัญลักษณ์มั่วตัวหมดเลยแบบไม่มีอักษรที่อ่านออกเลยอะ นี่ผมก็อ้าวว่าแล้วพังแล้วแต่คือมันก็ยังจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบเข้าโหลดพื้นฐานในบ้านเนาะ ปกติผมก็ว่าเออพังแง่ว่ะผมก็เลย ลอง reset เครื่องเนาะปิดเปิดใหม่ที่สวิตช์ข้างล่างอะนะ เออพอปิดเปิดปุ๊บมันก็กลับมาใช้ได้แล้วก็ไฟบ้านยังไม่เข้ามันก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์กับเป็นโหมด off grid อยู่ เออมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเหมือนกันว่า อินเวอร์เตอร์ไม่พังเว้ยทั้งที่โดน high volt จากเอ่อเรื่องของ ฟ้าผ่า มาตรงตัวเลยเข้าที่เครื่องจิมๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่เอาไฟบ้านมาใช้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า มันก็ไม่เป็นไรเว้ยขนาดโดนฟ้าผ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พัง ลองคิดดูถ้าวันนั้นผมไม่ได้มีเจ้าหนี้ ช่วยไว้นะ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตู้เย็น ทีวี พัดลม พัดลมอาจจะไม่พังมั้งแต่ตู้เย็นไม่ต้องคุยพังแน่นอน กับทีวีเรียบร้อยแน่นอน คอมพิวเตอร์อีก สองสาม เครื่อง ก็ไม่อยากจะนึกถึงนะว่าถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์ในตอนนั้นเนี่ย อะไรจะพังมั่งคงจะพังหมดเลยมั้ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมก็ยังตีความไม่ได้ว่าทำไมมันถึงไม่เป็นไร หรือทำไมถึงไม่เสียอ่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า เครื่องนี้ไม่ได้ลงกาวทุกกรณีนะ ไม่ได้ลงกาวเลยนะครับเฉพาะเครื่องนี้ไม่ได้เอากาวไปไหนเลย บอกก่อนว่าไฟผมไม่ได้มีการลงกาว เรื่องของเครื่องแต่จะเป็นลงกาวในเรื่องของอุปกรณ์มากกว่าคือ ลงกาวที่ตัวอุปกรณ์อย่างพวก พวกที่มันมีความอันตรายสูงๆหน่อยก็จะเป็นพวกนี้นี่พวก เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีการติดตั้ง Early Gate ช่วยแล้วก็ มีการตอกกาวอันนั้นผมค่อนข้างจะได้แต่ส่วนอื่นผมก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ นะครับก็ไม่เข้าใจว่าอาจจะเป็นที่ว่าไม่ลงกาวหรือเปล่าทำให้ไม่พัง อันนี้ตอบไม่ได้นะครับถ้ามีใครมีความรู้ที่ดีก็ช่วยกันนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันครับโอเค อันนี้คือแบตเตอรี่เจ็ดสิบห้าแอมป์นะครับเป็นแบตแบตเตอรี่น้ำนะครับนี่ ทั้งหมด มีทั้งหมด สี่ลูก นะ นี่ แบตเตอรี่สี่ลูก เจ็ดสิบห้า แอมป์ ทำให้ได้ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ให้ได้ สี่สิบแปด โวลต์ เอ่อ ถ้าคิดว่าแบตน้อยไปหรือเปล่า ผมบอกว่าผมเน้นในเรื่องของกลางวันเป็นหลักเนาะ กลางคืนก็แค่เป็นไฟฉุกเฉินเฉยๆ ก็โอเคครับ แบตเท่านี้ก็พอ พอสำหรับการใช้ดิชาร์จตอนกลางวันสบาย ส่วนกลางคืนไม่ต้องคุยครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้ เป็นแค่ไฟสำรองเฉยๆ อืม เอ่อ ประหยัด ประหยัดลงเท่าไหร่นะ ใน ในของผมอะนะ คือ คือมันก็ นี่ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์เนาะ มันประหยัด ทำให้ค่าไฟลดลงไปประมาณ ประมาณ พันห้าร้อย ถึง พันเจ็ดร้อย นะครับ สำหรับที่บ้านผมนะ ก็คือมันก็ช่วย ก็ช่วยประมาณนี้ครับ เพราะมันไปเด่นแค่กลางวันเนาะ กลางคืนทำอะไรไม่ได้ ก็ราคาประมาณเซ็ตประมาณ ห้าหกหมื่น ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ สิบ แผงนะครับ อ่า ก็เอาเข้าจริงๆแล้ว สามร้อยสามสิบ วัตต์ ทำได้จริงๆเลยนะ ที่ผมเห็นนะ ก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ สองพันแปดร้อย วัตต์ ไม่ค่อยพีคครับ จุดพีคที่เขาว่ากันนะที่ว่าทำได้ดีอะ แป๊บเดียวจริงๆ จุดพีคอยู่ได้พักเดียว ก็ไม่พีคแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ใน ในโรงงานเนาะ ใน ในบ้านที่บ้าน ก็ ก็พอ พอได้ ก็คือใช้ในเรื่องกลางวันเป็นหลัก ก็ สองสามพัน วัตต์ ก็โอเคสำหรับบ้านหลังหนึ่งอะนะ ถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์แบบ ระห่ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็แผงสิบแผงต่ออย่างที่ผมเคยบอกไป ต่อ อ่า นี่คือหน้า นี่คือหน้าบ้านเนาะ อันนี้เป็น เป็นโรงจอดรถนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใส่สแลมแล้ว ก็เน้นว่าในอนาคตอาจมีการอัปเกรดเป็นโซลาร์เซลล์ทั้ง ทั้งหมดนี้ ก็เลยใส่สแลมไปก่อน ยังไม่อะไรทั้งสิ้น อ่า ก็ พันห้าถึงพันเจ็ดนะ อัน อันนี้คือ คือที่บ้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคือบ้านเปิด เปิด เอ่อ ร้านเนาะ ร้านแอร์ ร้านแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ ก็ซ่อมมาเยอะนะครับ ซ่อมหลายอย่าง ซ่อมแก๊สรถยนต์ด้วย เมื่อก่อนผมอยู่นครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่อุทัยได้ประมาณปีนึงแล้ว โอเค มาดูมิเตอร์ไฟฟ้าเนาะ ตอนกลางวันนะครับ คือ มันจะไม่หมุน นี่ อันนี้มิเตอร์ของผมเนาะ ข้างบนสุด มันจะไม่หมุนโดยสมบูรณ์เลย อืม ซึ่ง นี่คือข้อดีของระบบ เอ่อ off grid นะครับ คือมันมันทำให้มิเตอร์ไม่หมุนโดยสมบูรณ์ ต่างกับระบบที่อีกระบบหนึ่งจะเป็นระบบ อ่า on grid อันนั้นคือมันจะช่วยให้หมุนช้าถึงไม่หมุน แต่ก็ค่อนข้างมีความเรื่องมากเนาะ อ่า อันนี้เป็น เป็นบ้านของผมนะ เป็นบ้านที่มาขึ้นใหม่อยู่ได้ประมาณปีนึง นะครับ ก็เป็นร้านนะครับ ร้านซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆด้วย แล้วก็ นั่นแหละครับ ขายแบตเตอรี่ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง ก็ ก็พอมีความรู้อยู่บ้างเนาะ เรื่องไฟฟ้าอย่างที่ผมเล่าไป ผมยัง อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่อง เอ่อ นี่รถกอล์ฟ อันนี้รถกอล์ฟของที่บ้านเนาะ ก็ยัง ยังไม่ได้ใช้ พอดีเอาแบตไปอย่างอื่น ก็มีรถ รถไฟฟ้าด้วย รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ นู่น อ่า คันนั้น เดี๋ยวก็จะเอามาทำครับ เดี๋ยวจะเอากลับมาทำให้หมด มันใช้ได้อย่างเดิม ก็นี่รถของทิพย์ รถไฟฟ้า <laughs> รถกอล์ฟ รถกอล์ฟ ก็ ถามว่า ผมไม่อยากคิดว่า ประหยัดเดือนละพันห้าถึงพันเจ็ด อันนี้คือที่ผมได้ แต่คือผมอยากให้ทุกคนคิดว่าข้อดีของระบบเนี้ยคือมันเด่นเลยกลางวัน ท่านลองเอางี้ ท่านลองไปเนี่ยตื่นแต่เช้านะ แล้วก็ไปเอากล้องไปถ่ายรูปมิเตอร์ไว้ หรือว่าไป ไปเขียนจดเลขมิเตอร์เนาะ ที่ ที่ตามมิเตอร์ที่ ที่ทุกท่านมีอะเนาะ แล้วก็ ถ่ายรูปไว้จดไว้ครั้งที่หนึ่งตอนเช้า แล้วก็ ตอนเย็นก็ค่อยไป ไปเขาเรียกอะไรอะ ไปจดอีกรอบนึง แล้วก็เอามาลบกัน นะครับ ระหว่างตอนเช้ากับตอนเย็นลบกัน มันจะได้ส่วนต่างเป็นหน่วยเนาะ แล้วก็เอาหน่วยที่เราได้มาเนี่ย ไปคูณด้วยสามบาท อ่า เราท่านก็จะรู้ว่า ต่อวันนึงเนี่ย ท่านจะประหยัดลงเท่าไหร่ ถ้าท่านใช้ระบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย อยากให้คิดอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเอาผมเป็นหลักเกณฑ์เดี๋ยวก็มาอีกอะ โอ้ทำไมประหยัดเยอะจังอะไรเยอะจัง หรือประหยัดน้อยไปอย่างเงี้ยมันก็ ผมก็ว่าท่านใช้ประมาณเนี้ยเช็ค พอได้ต่อวันปุ๊บท่านก็เอาไปคูณด้วยสามสิบเนาะ เพราะเราใช้ไฟทุกวัน มันก็จะได้เป็นหน่วยที่เป็นเงินที่ต้องจ่ายต่อเดือนในรอบในกลางวันนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ย ที่เนี่ยเป็น เอ่อที่นาตอนนี้ผมลงนาไว้ข้าวมะลิก็ลงไว้ประมาณสองไร่นะครับ ก็ผมจะทำอย่างที่ผมบอกคือ จะเป็นเกษตรและอุตสาหกรรมพอเพียงนะ เกษตรกับอุตสาหกรรมพอเพียง อ่า ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ผมพยายามจะทำนะครับ เรื่องความประหยัดที่บอกคือ พันห้าร้อย ถึง พันเจ็ดร้อย ก็ชิวๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะนะ ถ้าเอา เอาอะไรเป็นที่ตั้งอะเอา งบประมาณที่หกหมื่นเป็นที่ตั้งแล้วใช้เวลากี่ปีคืนทุนก็ลองคำนวณดู นะครับ ก็ สี่ห้า ปีเจอกันแน่ ถ้าเป็นแบบบ้านปกติเนาะไม่ได้ทำเกี่ยวกับการค้าการอะไร แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมก็คิดว่า มันคืนทุนได้ภายในแค่สองปีเท่านั้นแหละ เพราะว่าผมก็ได้กำไรจากการที่เอาเครื่อง มาลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ลูกค้า การชาร์จแบตเตอรี่เพื่อการขาย มันก็เป็นกำไรส่วนเสริมไป เพราะว่า อันนี้สวนครัวนะครับ นี่สวนครัวของแม่เขา ก็จะมีพวกพืชผัก อ่า อ่า พวกนี้เป็นแท้งน้ำนะ อ่า รวมกันเป็น สามพัน ลิตร ถังใหญ่ สองพัน ลิตร ถังเล็ก หนึ่งพัน ลิตร ต่อขนานกัน ก็ ก็ดีครับ เพราะ ข้อหนึ่งที่ผมมาอยู่ก็คือว่าข้อเสียจริงๆเลยนะ คือน้ำแย่มาก หยุดมั่งไหลมั่ง ไม่ไหลมั่ง แล้วก็ไฟก็แย่ตกมั่ง คอยจะตก ทำให้ทำงานไม่ค่อยได้ ผมก็เลยแก้ปัญหาจบเรื่องนี้ไปเลย ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ไป นะ อ่า ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ ก็นี่ ในหนึ่งในโปรเจกต์ทั้งหลายก็คือ เพาะพันธุ์ไก่เอง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด สักเท่าไหร่ ครับ นี่ มีไก่กับเป็ดนะ มีไก่กับเป็ด <laughs> อยู่ร่วมกัน ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ ก็ จริงๆแล้วผมจะวางฟางเนาะ แต่ทีนี้ช่วงนี้หาฟางไม่ได้เลย ก็เลย ล้างล้าวเสร็จปุ๊บก็เอาสดๆอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยว มันหาฟางไม่ได้ มันเป็นหน้าที่หาฟางไม่ได้เลยจริงๆ ผมก็กำลังหาอยู่ อ่า ส่วนนี้จะเป็น นี่ เห็นเรียงวางวางยาวๆอย่างนี้นี่คือโปรเจกต์ในอนาคตนะครับ อ่า เป็น เป็นแท่งยาวๆเลยเนี่ย สั่งรถไถมา ถากพื้น มันก็จะเป็นโปรเจกต์ล้าวกบนะ เออ มันค่อนข้างจะ ล้าวกบยาวประมาณ สามสิบ เมตรได้มั้ง หรือ ยี่สิบ เมตรกว่าๆนะครับ ก็ยาวไป ยาวไปจนถึงหลัง หลังบ้านนู่นเลย ก็ล้าวกบที่ เออ จะทำในอนาคตเป็นโปรเจกต์ ก็ ในส่วนนี้ถ้าพูดง่ายๆ พอผมออกจากงาน ผม ผมเคยทำงาน <laughs> เคยทำงานเป็นพนักงานโรงงาน ก็เข้าใจทุกอย่างอยู่ว่ามัน มันดียังไง มันเสียยังไง <laughs> ผมก็เลยกลับมาเปิดร้าน ครับ เปิดร้านทำนู่นทำนี่ไปดีกว่า สนุกกว่าเยอะ ทำพอเพียงได้ด้วย อ่า นี่สระน้ำครับมีน้ำประมาณห้าเมตรนี่ความลึกสระนะห้าเมตร อืมตรงนี้เป็นล้าวกบทำไมผมถึงลงกบเยอะ แบบว่าค่อนข้างใหญ่ คือผมผมก่อนหน้านั้นผมเคยทำธุรกิจกบมาก่อนตอนเรียนปวชเนาะ แล้วมันก็พอได้กำไรกำไรอยู่บ้าง คราวนี้ผมก็เลยจะมายกระดับให้มันแบบ อีกระดับหนึ่งให้มันดีขึ้นง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ยังครับยังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะเอามาลงในช่องเนาะ ในช่องของผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว อ่าอันนี้คือโมเดลใหม่โปรเจกต์ใหม่ ยังยังไม่ลงอย่างเป็นทางการแต่ก็เดี๋ยวมาแอบดูพามาแอบดูที่ผมกำลังจะทำลง นะครับก็คือเล้าไก่ไอสมาร์ท นี่มันมีไก่แล้วนะ นี่คือเล้าไก่ไอสมาร์ท ที่ผมกำลังทำ นี่ เกไอสมาร์ทคืออะไร ไอสมาร์ทคือการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการปฏิบัติ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ก็ ก็มีกล้องวงจรปิดเนาะกล้องวงจรปิดคอยตรวจสอบคอยให้เราดูได้จากโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา จะมีบอร์ดต่างๆให้ผมยังไม่อธิบายเพราะว่านี่แค่ พามาเดินเล่นเฉยๆก็ มีเรื่องของ ระบบให้อาหารอัตโนมัติยังไม่เสร็จนะครับก็กำลังทำเป็นโมเดลอยู่ให้อาหารอัตโนมัติ อ่าโดยใช้รูปของเซ็นเซอร์คานกระเดื่องงัด ยังไม่มีอาหารนะ ยังไม่มีอาหาร ยังเป็นกำลังทำอยู่ให้อาหารอัตโนมัติแล้วก็ อ่าโอ้ลืมบอกไปว่า ล้าวไก่นี้ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ดึงไฟจากไฟบ้านหรือไฟอะไรเข้ามาเสียเลย ก็คือเขาพูดกันเป็นภาษาช่างไฟก็คือระบบ off grid สมบูรณ์แบบก็คือไม่มีการดึงอะไรมาช่วย ครับก็มีแบตลูกน้อยลูกหนึ่ง แล้วก็ ชุด control ผมยังไม่อธิบายแล้วก็แผง อ่า แผง สามสิบวัตต์แผงไม่ใหญ่ อ่าแล้วก็ นี่ คือระบบกรองน้ำยังไม่อธิบายนะครับบอกไว้ก่อน คือเป็นการกรองน้ำแบบใช้ เอ่อ แรงโน้มถ่วงของโลกดึงบนลงล่างลงมา ลงมาจนถึงที่นี่ ที่ถาดน้ำแล้วก็ออกไป ออกไปบายพาสน้ำออกไป ทำให้ เอ่อทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติอันนี้จะทำงานทุกหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ผมโปรแกรมไว้นะ คือพอหนึ่งชั่วโมงปุ๊บมันจะดึงน้ำจากข้างล่างสระมันมีปั๊มน้ำอยู่ปั๊มน้ำ ดี ซี ดึงน้ำจากข้างล่างสระขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมากองผ่านระบบกองปุ๊บพอกองเสร็จก็มานี่ มายันถาด แล้วก็เกินน้ำเกินก็ไหลลงไปทำให้น้ำเนี่ยคือเกิดการเปลี่ยนใหม่อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกชั่วโมง ระบบมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่อธิบายครับ มามาอธิบายเล็กๆเฉยๆเดี๋ยวมีคลิปใหญ่ทำอธิบาย ทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกคือช่องผมจะพยายามให้ ถ้าผมทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ด้วย โทรมาพูดคุยได้นะ ผมไม่ได้อะไร แต่ผมขอนิดนึงคือ ผมขอไม่ให้เบอร์เนาะเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์โทรเนี่ยใครจะโทรมายังไงก็ได้ มันค่อนข้างชัดเจนเกินไป ผมขอเป็นให้เป็น Facebook เนาะคุยกันทางคุยกันผ่าน Facebook เนาะผมจะได้มั่นใจด้วยว่าไม่มากวนอะไรไม่ไม่ใช่คน ที่อยากจะโทรมากวนเนาะผมต้องขอให้เข้าใจในส่วนนี้นิดนึง ผมจะให้เป็นลิงก์ Facebook นะครับ ก็ ไข่ไก่ตอนนี้มี มีแปดตัว เมื่อก่อนมีสิบห้าตัวก็มีการตายบ้างอะไรบ้างศึกษากันไป โอ้ผมเก็บไข่ตอนเช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็มาอีกใบนึงแล้วไง เออ มีไข่อีกใบหนึ่งแล้ว โอ้ โอเค โอ้ หลุดเรื่องโซลาร์เซลล์มาเรื่องนี้เฉยเลย <laughs> ครับ โปรเจกต์ผมมีเยอะครับ ก็ พื้นที่ก็มีเยอะนะ แต่ผมบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่ของผมหรอก ก็ยืมเขา ขอเขาใช้ ก็ ครับ ทำ ผมย้ายมาจากนครสวรรค์ มาอยู่ที่นี่ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขกว่าเยอะเลย จริงๆ อ่าระบบยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวพอสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวพอสมบูรณ์ระดับหนึ่งผมจะมารีวิวอีกรอบนึง ตอนนี้ก็ยังพอรับได้ พอได้อยู่ อ่า เรื่องของน้ำก็ ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยว่าใช้วิธีไหนอะไรยังไงก็ยังก่อน อันนี้คือมาบอกว่าโซลาร์เซลล์ประหยัดเท่าไหร่ หลักการทำงานของโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันประมาณไหน ก็ ถ้า คือมันมีสองระบบอะเนาะ มี off grid on grid ส่วน high volt เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น off grid เอ่อผมค่อนข้างจะ sensitive เรื่อง ระบบ high volt เนาะ เพราะมันมีความอันตราย ผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้คนไม่ค่อยรู้ไปเล่นเลย ขนาดผมรู้เองผมยังไม่ค่อยอยากจะกล้าเล่นเลย เพราะว่า ข้อหนึ่งคือถ้าเวลาติดตั้งอ่ะ อ่าได้ทำได้ แต่เวลามันมีปัญหาล่ะ กรณีไฟมัน รั่วหรือไฟมันสายมันไปจุ่มตรงไหนนี่ high volt อันตรายนะครับ สองสามร้อยโวลต์ที่เล่นกันอยู่เนี่ย ตายได้นะโซลาร์เซลล์ run ได้ยันตายเลยนะ มันไม่ค่อยตัดนะครับ ไม่ถ้าไม่ได้วางระบบตัดไว้เนี่ยอันตราย ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้เล่นระบบ low volt ไปก่อนดีกว่า ให้โซลาร์เซลล์จ่ายไฟไม่ถึงร้อยโวลต์อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างสบายใจกว่าหน่อย ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ แต่ทีนี้ผมอยากจะจำแนกว่า Off grid อ่ะก็มีประสิทธิภาพสูงทำได้ดี แต่ก็ยังมีคอขวดเรื่องของอินเวอร์เตอร์เพราะอินเวอร์เตอร์มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบเลยคือเป็นทางผ่านเลยเป็นคอขวดเลย ถ้าระบบบ้านท่านใหญ่เกินไป ก็เป็นข้อเสีย ถ้าระบบบ้านเล็กพอดีก็เป็นข้อดี ต่างกับที่ on grid ที่ on grid ใส่แค่แผงเดียวก็สามารถช่วยประหยัดได้แล้ว ไม่ต้องมาใส่เยอะแยะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายเรื่องของ off grid กับ on grid ระบบโซลาร์เซลล์ มันต่างกันยังไงทีหลังเนาะอันนี้แค่คร่าวๆก่อน ก็ตรงนี้ก็เป็น เอาไว้ตกปลานะครับ ในในบ่อเนี่ยทำไปเล่นไปนี่มีปลาเยอะนะมี ปลาทับทิมตัวเป็นโลเลยปล่อยไปปีนึงแล้วแล้วก็ให้อาหารอยู่ตลอดด้วยตัวใหญ่ครับก็ตามที่ผมบอกผมพยายามจะทำให้เป็นในรูปของความพอเพียง แต่ก็มีอุตสาหกรรมเข้าช่วยมีการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยอยู่ตลอด ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับช่อง MY FAME ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้คนต่อๆไป